สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับแอดมินเฟิร์นอีกแล้วนะคะวันนี้แอดมินเฟิร์นจะพามาดูฟอร์ดนะคะ ฟอร์ดอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาเลยค่ะคันนี้นะคะเป็น FORD Ranger นะคะสีเทา4ประตู อันนี้คือชุดแต่งของน้องเขานะคะมาน่ารักมากตรงนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเวลาเปิดประตูมันจะมีไฟเดี๋ยวแอดมินเฟิร์นจะไปเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวกล้องอยู่ตรงนี้รอ เป็นไงคะ น่ารักมากค่ะเดี๋ยวแอดมินเฟิร์นจะพาไปดูภายในรถนะคะว่ามันมีอะไรมาให้เราบ้างไฟไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็ติดด้วย เดี๋ยวมาดูภายในรถกันต่อเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับ หน้าจอนะคะเราเปิดประตูรถหน้าจอก็จะติดนะคะหน้าปัดก็ติดด้วยนะคะ แล้วก็ จะมารีวิวนะคะคอนโซลหน้ารถตรงนี้นะคะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็หน้าจอขนาด7นิ้วนะคะระบบเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ไฟก็ติดด้วยนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ใส่แว่นตานะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของ ระบบแอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อะไรอีกตรงนี้ ที่เก็บของ แล้วก็ปุ่มล็อกประตูนะคะด้านข้างคนขับนะคะก็จะมีปุ่มกดนะคะ เปิดล็อกเองแล้วก็ฝั่งด้านคนขับนะคะ ไปฝั่งด้านคนขับก็จะมีปุ่มเหมือนกันตรงนั้นแล้วก็ ปุ่ม กดกระจกรถแล้วก็ ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงไหนน้องฟอร์ดคันนี้ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือของคนขับนะคะ แล้วก็เบาะนะคะแอดมินอยากให้ดูเบาะค่ะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวแอดมินจะพาไปด้านนอกกันต่อเลยนะคะเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นด้าน นอกนะคะเดี๋ยวไปต่อด้านท้ายรถเลยค่ะ ค่ะสำหรับ กระบะนะคะก็จะติดตรงนี้มาให้นะคะ แล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ยอยากให้กล้องดูค่ะเราปิดประตูเนี่ยมาดูตรงนี้เลยค่ะอยู่นี่ มีไฟติดด้วย เวลาเราเปิดปิดนะคะไฟมันก็จะติดนะคะไม่ใช่แค่ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็มีค่ะอยากดูอีกครั้งไหมแล้วก็ตรงนู้นเวลาเราปิดไฟก็ออกเหมือนกัน
ตรงนู้นคือไฟอะไรคะพี่
ตรงไฟเบรก น่าจะเป็นไฟเบรกดวงที่3หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะคะเดี๋ยวให้กล้องดูเลย นี่เป็นยังไงบ้าง หล่อยังไม่พอนะคะ
ไฟแรงด้วย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวตามแอดมินมาด้านหน้าเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็แอดมินเฟิร์นอยากขอฝากด้วยนะคะ ลูกค้านะคะ อยากได้รถสวย รถดี คุ้มค่า คุ้มราคา ต้องประเสริฐผลสกลนครนะคะ ขอบคุณค่ะ